ในยุคที่วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก้าวล้ำอย่างรวดเร็ว โลกได้เข้าสู่ยุคของอากาศยานไร้คนขับ หรือ โดรน ที่เปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองเห็น และปฏิบัติในชีวิตประจำวันอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่เน้นใช้ภารกิจด้านการทหาร แต่ปัจจุบันขีดความสามารถที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องของอากาศยานไร้คนขับ การใช้งานทั้งภาคประชาชน และองค์กรทั้งภาครัฐ และเอกชนจึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ในการนำมาใช้ทั้งด้านธุรกิจ วิทยาศาสตร์ และการให้บริการ เพื่อเพิ่มศักยภาพการทำงานในหลากหลายอุตสาหกรรม อย่างกว้างขวางทั่วโลก และสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนั้น คือการใช้งานในวัตถุประสงค์ที่ผิดกฎหมาย ที่สอดแทรกเข้ามาในชีวิตประจำวัน ที่เราไม่อาจรู้ได้เลยว่า ภัยคุกคามนี้ได้เข้ามาใกล้ตัวเรามากน้อยเพียงใด จากการขาดจิตสำนึกในความรับผิดชอบต่อสังคม เราจึงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงและปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ สมาคมอากาศยานไร้คนขับแห่งประเทศไทย จึงได้ถูกจัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยสมาคมอาสาที่จะเป็นองค์กรกลาง และแรงขับเคลื่อนที่สำคัญในการผลักดันกฎระเบียบต่างๆ ที่เป็นปัญหาอุปสรรคในการใช้งานและพัฒนาอากาศยานไร้คนขับ เพื่อให้อากาศยานไร้คนขับของไทย พัฒนาเท่าเทียมกับนานาประเทศ และนำเสนอปัญหาอุปสรรคต่างๆ ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป ด้วยวิสัยทัศน์ที่เราต้องการปกป้องสังคม ความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาขีดความสามารถ และยกระดับอุตสาหกรรมอากาศยานไร้คนขับในประเทศไทย ปัจจุบัน ทางสมาคม มีการทำงานอย่างต่อเนื่อง สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานพันธมิตร ทั้งภาครัฐ และเอกชน ผ่านกิจกรรมต่างๆ มากมาย ทั้งการนำเสนอผลงาน การอบรมสัมมนา นิทรรศการต่างๆ และการประสานงาน แลกเปลี่ยนความรู้ ระหว่างหน่วยงานทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในการพัฒนาศักยภาพทางการศึกษา และวิจัยทางด้านอากาศยานไร้คนขับ พร้อมทั้งสนับสนุน และให้คำปรึกษา การแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมไปถึงสนับสนุนการพัฒนา และการใช้งานอากาศยานไร้คนขับ การกำหนดมาตรฐานในการนำอากาศยานไร้คนขับ ไปประกอบอาชีพในแต่ละสาขา เพื่อให้เกิดความมั่นใจต่อคุณภาพของนักบินอากาศยานไร้คนขับ เกิดเป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ และสร้างเครือข่ายในอุตสาหกรรมต่างๆ ที่สามารถนำอากาศยานไร้คนขับ ไปใช้ได้ในทุกพื้นที่ ที่สามารถสร้างประโยชน์สูงสุด ให้กับสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัย และถูกต้องตามกฎหมาย เทียบเท่าในระดับมาตรฐานสากล เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างสูงสุด สมาคม พร้อมที่จะทำงานอย่างต่อเนื่องในการเป็นองค์กรกลาง เชื่อมโยง สร้างเครือข่าย และสนับสนุนผู้ที่เกี่ยวข้อง ในทุกส่วนของอุตสาหกรรมอากาศยานไร้คนขับ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งหมดนี้จึงเป็นภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่งของสมาคม ในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมอากาศยานไร้คนขับของประเทศไทย ให้เดินไปข้างหน้า ได้อย่างมั่นคงต่อเนื่องต่อไปในอนาคต
Continuous development, rapid response, actual operation, connected network, and enriching education.